รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการคนครองธรรมค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมากันที่วัดประสิทธิชัยหรือที่ชาวพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะรู้จักกันดีว่าวัดท่าจีนค่ะซึ่งวัดท่าจีนแห่งนี้นะคะมีเรื่องราวที่ทรงคุณค่าต่อพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจของพื้นที่แห่งนี้ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการคนครองธรรมค่ะพาคุณผู้ชมมากันที่วัดประสิทธิชัยนะคะหรือที่ชาวตรังรู้จักกันดีว่าวัดท่าจีนค่ะและตอนนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะก็ได้อยู่กับอาจารย์พักนะคะจะพาทุกคนแล้วก็รวมไปถึงพี่ซ่อนค่ะไปดูประวัติความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญที่พึ่งทางใจของพี่น้องชาวตรังที่วัดประสิทธิชัยแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอาจารย์พักขาแน่นอนค่ะว่าวัดประสิทธิชัยหรือที่ชาวตรังรู้จักกันดีนั่นก็คือว่าวัดท่าจีน
ครับผม
มันมีความเป็นมายังไงแล้วก็มีความสำคัญต่อพี่น้องชาวตรังตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า
ค่ะ
วัดท่าจีนเนี่ย
อืม
เป็นแหล่งชุมชนที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ค่ะ
ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยเราจะเรียกวัดท่าจีนเนี่ยมันจะมีสามชื่อ
ค่ะ
คือวัดประสิทธิชัยชื่อหนึ่งเป็นชื่อใหม่ล่าสุด
ค่ะ อืม
สองก็คือเป็นวัดท่าจีน สามก็คือคนโบราณโบราณก็จะเรียกว่าวัดปอน
วัดกร
วัดปอนครับปอนวัดปอนก็จะเรียกวัดปอนบ้างวัดท่าจีนบ้างหรือว่าวัดประสิทธิชัยบ้าง
ปอนอืม ค่ะ
ซึ่งทั้งสามชื่อเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
คน ดั้งเดิมของชุมชนแถวนี้เขาจะเขียนกลอนเอาไว้บทหนึ่งเขาบอกว่าวัดปอนเป็นดอนปลาคลัก
ว่า อืม
มีกาจับหลักมีจักทั้งคู่
อืม
ผู้หญิงนอนหงายผู้ชายนอนคู้
อืม
ใครที่ได้รู้จะกินไม่รู้สิ้น
อืม
ไอ้ไอ้บทกลอนเหล่านี้มันสื่อถึงเรื่องอะไรบ้างมันสื่อถึงเรื่องว่าอย่างนี้คุณซอน
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนแต่เดิมเนี่ยเราเชื่อว่าเวลาใครจะไปสร้างพระบรมสารีริกธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
ก็ต้องล่องเรือผ่านแม่น้ำตรัง
อา
เพื่อที่จะไปทางคลองท่าโดไปทุ่งสงแล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาอาจจะมีอยู่สักส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติวัดนี้ว่า
ค่ะ
สมบัติส่วนหนึ่งจะถูก ฝังไว้ที่นี่ถูกสร้างวัดที่นี่แล้วก็พอมายุคหลังๆเนี่ยพอวัดปอนเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่วัดจากวัดเก่ามาเป็นวัดปัจจุบันในพื้นที่ตรงนี้
อืม ค่ะ
กลอนบทนี้มันก็ยังอยู่แต่วัดปอนในปัจจุบันหรือวัดท่าจีนในปัจจุบันเนี่ยถ้าตามประวัติวัดตอนนี้สร้างตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสามร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่าง ปลายกรุงศรีอยุธยาต่อเนื่องกับกรุงธนบุรีแล้วก็ต้นกรุงรัตนโกสินทร์
อืม
สองพันสามร้อยสามสิบหก เนี่ยเพิ่งเริ่มตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้น เราจะเห็นสถาปัตยกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัด ท่าจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุโบสถที่อยู่ด้านหลัง
อืมค่ะ
อุโบสถที่อยู่ด้านหลังนี้แม้จะสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆแต่สถาปัตยกรรมของอุโบสถหลังนี้เราจะเห็นว่าเป็นอุโบสถหนึ่งในไม่กี่หลังในภาคใต้ที่มีวิหารคดหรือระเบียงคดอยู่รอบอุโบสถ จะมีลักษณะของเอ่อหลังคาที่ห่อหุ้มเสาที่อยู่รายล้อมรอบอุโบสถซึ่งถ้าเราสังเกตวัดโดยทั่วๆไปอุโบสถก็จะมีเพียงแต่ตัวอุโบสถ
ค่ะ
มีแล้วก็ไม่มีวิหารคดไม่มีระเบียงคดออกมาทางด้านหน้า
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ส้นนะคะก็เข้ามาภายในโบสถ์เรียบร้อยแล้วค่ะที่นี่นะคะเขาก็มีเรื่องราวที่ทรงคุณค่ามากๆใช่ไหมคะอาจารย์พักขาเหมือนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพระประธาน
ครับผม ครับผม
ค่ะตรงนี้ก็คือมีความสำคัญกับพี่น้องในชาวตรังยังไงคะ
ครับ คือพระประธานองค์นี้ครับก็ สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งก็พร้อมๆกันกับอุโบสถหลังนี้นะครับก็คือเป็นที่สักการะของพี่น้องชาวจังหวัดตรังไกลไปไกลมาก็จะได้มาไหว้พระประธานองค์นี้แต่ว่า
อืม
เนื่องจากว่าเวลามันผ่านมาหลายปีเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระประธานองค์นี้ มีพุทธลักษณะที่เปลี่ยนไปก็คือด้วยความเก่าชำรุดทรุดโทรมเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับก็เก่าไปตามกาลเวลาหลวงพ่อก็เลยมาซ่อมพระพุทธรูปองค์นี้ใหม่แล้วก็ลงรักปิดทองใหม่จนกระทั่งมีความสวยสดงดงามแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณต้นครับก็คือ
ค่ะ
ภายในอุโบสถหลังนี้เราจะเห็นว่า รอบๆอุโบสถบริเวณฝาผนังเนี่ยจะมีพระพุทธรูปสำคัญสำคัญของประเทศไทยประดิษฐานอยู่ที่นี่ทั้งหมด
ค่ะ อืม
ด้วย ดำริของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระมงคลสิทธิการอดีตเจ้าวาดวัดประสิทธิชัยนะครับท่านก็ดำริว่าอยากจะให้พี่น้องชาวจังหวัดตรังเนี่ยเวลามาไหว้พระพุทธรูปหรือว่าพระประธานในอุโบสถของวัดท่าจีนแล้วเนี่ยก็จะได้ไหว้พระพุทธรูปทั่วประเทศไปด้วย
เหมือนกับว่าครบจบ
แล้ว ใช่ครับ
มาแค่ที่ตรังแต่สามารถได้สักการะบูชาองค์พระพุทธรูปของทั้งประเทศได้หมดเลย
ครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมญาติโยมจะเห็นป้ายตรงนี้ก็เขียนว่ายังไงสถานที่จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดตรังในคราวพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขึ้นเสวยราชสมบัติ สมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี วันเสาร์ที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฤกษ์ สิบเอ็ดจุดห้าสอง ถึง สิบสองจุดสามแปด น.รวมเวลา ห้าสิบหกนาทีณบริเวณร่องน้ำลึกของแม่น้ำตรัง ต้าน้ำวัดประสิทธิชัย อำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง อันนี้บอกให้ญาติโยมรู้ว่าสถานที่ตรงนี้ หลังอาตมาเนี่ยจะเป็นแม่น้ำตรัง และเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าในหลวงตั้งแต่รัชกาลที่เก้า จนไปถึงรัชกาลที่สิบ จะมีการตักน้ำปรีกรรมกันที่นี่ ทุกครั้งที่มีและก็ที่เดียวของจังหวัดตรังคือที่นี่ เป็นที่ร่องน้ำลึก เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่มาที่นี่จะเห็นว่ารั้วหรือเป็นสแตนเลสทำแข็งแรงอย่างดีเนี่ย นี่เป็นความเมตตาของโยตาจังหวัดตรัง มาช่วยกันทำก่อสร้าง ให้ดูดีให้เป็นสมกับว่าเป็นเป็นเป็นท่าน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อพระราชวงศ์ของเรา เพื่อสถาบันกษัตริย์ของเรา ไปที่มาที่จังหวัดตรังโยมก็มาเที่ยวได้ อยู่ในเขตตำบลทับเที่ยง ต้นนี้ก็เรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ทัศมราชบพิตร ปลูกณวันที่สิบเจ็ดมก วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ตรัสสูตรตรัสรู้รับการพระนิพพาน คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เราเรียกว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนา เป็นต้นโพต้นหนึ่งที่เจ็ดสิบห้าต้นที่ปลูกทั่วประเทศ จังหวัดตรังมาเอาตรงนี้เป็นปลูกแต่ต่างที่อย่างนี้มาปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ถวายเป็นพระราชกุศล ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ ที่มีอายุไปจนอายุครบเจ็ดสิบสองพรรษา หกรอบ ดังนั้นญาติโยมที่จะมาเที่ยวที่นี่ ได้เที่ยวสองที่ได้ดูสองที่ นะก็คือหนึ่งท่าน้ำที่ตักสิทธิ์ ตักน้ำสองต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทศมราชบพิตรนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาชี้แนะแนวทางบอกญาติโยมว่าเคยยังไม่มาจังหวัดตรังเคยแม่ไม่เคยไปวัดประสิทธิชัยอยากจะไปดูมีอะไรบ้างสำคัญสำคัญ ก็มาดูท่าน้ำมาดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ทำอย่างดีโยมนี่โอ้ประมาณหมดไป หลายแสน นะ ทำไมต้องทำอย่างดีด้วย เพราะเราทำเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว ถวายพระเกียรติแก่พระองค์ท่านในแต่ในฐานะที่พระองค์เป็นพระประมุขของประเทศชาติ เราทุกคนเป็นชาวไทย และก็รับถือพระเจ้าอยู่หัว อยู่ในสถาบันหลักสามอย่างชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราคนไทยต้องให้ความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ นะจะบอกว่าเจ้าก็จะไม่รู้ก็จะไม่เข้าใจไม่ได้ เพราะมีแค่สามหลักนี้ที่จะทำให้เราเข้าใจว่า หลักสำคัญของชาวไทยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เจริญพร
คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าพี่น้องชาวตรังนะคะเขาพูดกันว่าถ้ามาเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตรังแล้วไม่ได้มากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อวันถือว่ามาไม่ถึงเมืองตรังแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะได้มีโอกาสมาที่นี่เพราะฉะนั้นค่ะพี่ซ่อนถึงตรังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะพี่ซ่อนนะคะก็จะไปไหว้นะคะหลวงพ่อวันก่อนอื่นเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์คะทำไมถึงมีความสำคัญ แล้วก็เป็นคำที่พูดติดปากว่าถ้ามาตรังแล้วต้องต้องนี่เลยต้องสักการะใช่
ต้องมาไหว้หลวงพ่อวันครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าหลวงพ่อวันมณโสเนี่ยครับท่านเคยเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดตรัง
อืม
แล้วก็เคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่นี่
ค่ะ
คนตรังเนี่ยจะเรียกหลวงพ่อวันแค่สั้นๆว่าหลวงพ่อวันมณโส
อืม
จะไม่เรียกราชทินานามเต็มก็คือพระบริสุทธศีลาจารย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นราชทินานามพิเศษเฉพาะจังหวัดตรัง
อืม
แล้วหลวงพ่อวันมณโสเนี่ยก็ มีกฤษฎาภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ที่เล่ากันมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณเยอะแยะมากมายเช่นตำนานเรื่องของเอ่อการสร้างตะกรุดแล้ว
ค่ะ
ทิ้งลงไปในแม่น้ำตรังก็คือท่าจีนบริเวณท่าจีนที่เราไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าใครที่จะแม้กระทั่งหลวงพ่อวันไม่ได้อยู่แล้วแต่ใครที่ต้องการน้ำพระพุทธมนต์หรือต้องการน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถมาตักเอาได้จากท่าท่าน้ำที่หลวงพ่อวันได้ทิ้งตะกรุดนั้นเอาไว้
ค่ะ มาตักได้เลย อ๋อ
แล้วคนโบราณก็เชื่อว่าหลวงพ่อวันเนี่ยจะเลี้ยงจระเข้เอาไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยู่บริเวณท่าน้ำใครไปใครมาก็จะได้เห็นจระเข้ตัวนั้นชื่นชมบารมีจระเข้ตัวนั้นหลวงพ่อก็จะเรียกขึ้นมาเออแล้วก็นอกจากนั้นยังมีกิจดาพินิหารอีกมากมายสำหรับคนตรังที่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อวันมณโส
ค่ะ นอกจากที่มีโอกาสได้มาไหว้หลวงพ่อวันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนอยากจะบอกอย่างนี้ว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เรากำลังยืนอยู่เนี้ยค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินเลยสำหรับใครที่แบบว่าสายแบบชอบเซลฟี่ถ่ายรูปนะคะ
ครับผม
เพราะว่าถ่ายออกมาเนี่ยอยากจะบอกว่าสวยงามมากๆ อันนี้มณฑปใช่ไหมคะ
มณฑปครับผม
สวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมาช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงเย็น พี่ซ่อนมั่นใจเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะได้เก็บความทรงจำดีๆ ที่มีโอกาสมาเที่ยวตรังในครั้งนี้ค่ะ
ครับนอกจากภาพสวยๆแล้วที่เราจะถ่ายรูปกันนะครับ
เดี๋ยวเรา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สายมู
สายมูด้วย
สายมูทั่วประเทศก็จะก็จะมาหาหลวงพ่อวันอย่างเหรียญที่ผมแขวนอยู่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะครับ
อ๋อ อา อันนี้คือถ้าสายมูนี่ความเชื่อของหลวงพ่อวันก็คือว่า
ท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ท่านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์บนอะไรก็ได้
อ๋อ ค่ะ อืม
เออถ้าอยู่ในศีลในธรรมบนเรื่องอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาบน
อา
ของานขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ทำธุรกิจได้เราก็จะเห็นวิธีการแก้บนที่เรามีคนมาแก้บนหลวงพ่ออยู่บ่อยๆครับ
ค่ะและอยากจะบอกว่าวัดแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมคะหาไม่ยากเลยเพราะว่ามันจะอยู่ติดถนนหลักเลยถนนสี่เลนเลยเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยข้างๆมณฑปเนี่ยจะมีรถสัญจรไปมาอยู่ตลอดมีโอกาสอย่าลืมนะคะมาไหว้หลวงพ่อวันด้วยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันค่ะ
ครับผม ครับผม
โรงเรียนสิทธิธรรมนี่ตั้งขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบห้า มีโดยนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลสิทธิการ อดีตเจ้า เจ้าคณะ อำเภอย่านตาขาวท่านได้จัดตั้งขึ้นมา ก็ปัจจุบันนี้ก็มาถึง <coughs> ก็โดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวชิตศรีโสพลเป็นผู้จัดการ และมีพระครูวิยกิจโสภิตเป็นผู้อำนวยการและก็ยังดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะอำเภอห้วยยอดและก็มี รองผู้อำนวยการพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์สิทธิเมธีเจ้าวัดวัดแจ้ง โรงเรียนสิทธิธรรมก็มีนโยบายว่ามีเป็นปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเรามีการเรียนรู้ สามแผนกด้วยการเริ่มตั้งแต่แผนกบาลีตั้งแต่ไวยากรณ์จนถึงประโยคห้า แล้วก็มีปริยัติธรรม มีตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก ก็ <coughs> เป็นช่วงชั้นที่สามช่วงชั้นที่สี่แล้วก็มีแผนกนักธรรมตั้งแต่นักธรรมชั้นสี่ชั้นโทชั้นเอก นโยบายหลักของโรงเรียนคือเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมสามเณรที่นี่ปัจจุบันก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบรูปคน แล้วก็มีอาจารย์ผู้สอนไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมตลอดถึงพระสงฆ์ก็ประมาณ สิบกว่ารูป พระสงฆ์นี่มีสองรูปแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาส รายวิชาที่สอนก็วิทย์คณิตไทยอังกฤษก็แปดกลุ่มสาระ และก็ยังเสริม สาระที่เป็นคุณธรรมก็มีนโยบายในการช่วยเหลือสังคมเพื่อจะพัฒนาให้บุคลากรก็ดีนักเรียนก็ดีจบจากโรงเรียนสิทธิธรรมวัดประสิทธิชัยแล้วสามารถไปต่อถ้าจบมสามจงชั้นที่สามสามารถไปต่อมสี่ที่อื่นได้ แล้วก็ถ้าจบมหกก็สามารถที่จะไปต่อระดับปริญญาได้หรือว่าระดับอุดมศึกษาได้ทางโรงเรียนก็มีความยินดี เพราะว่าช่วยเหลือสังคมสาเหตุบุคลากรก็มีการจบ <coughs> ระดับปริญญากันทั้งนั้น แล้วก็สำคัญที่สุดนักเรียนที่มาก็ส่วนมากมาจากถิ่นทุรกันดารบ้างหรือว่ามาจากหลายๆที่เพราะว่าโรงเรียนเราจะเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เน้นหลักเน้นหลักในการพัฒนาตัวเองให้รู้จักตัวเองเท่ากับเท่าทันในโลกปัจจุบันที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางด้านเทคโนโลยีการใช้สื่อเทคโนโลยีเราก็มีคณะครูผู้ให้ประสาทวิชาให้ความรู้อย่างชัดเจน แล้วสามารถถามว่ามีประโยคที่คำถามก็ฝากศรัทธาญาติโยมว่าโรงเรียนสิทธิธรรมเนี่ยพระสิทธิธรรมแผนกสามัญศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ว่าแต่ว่าในสังคมปัจจุบันนี้ไม่มีค่อยมีคนรู้จัก ก็อยากฝากผ่านสื่อตรงนี้ให้ผ่านไปว่าโรงเรียนของเราสายปริยัติธรรมเนี่ย ทั้งหมดทั่วประเทศมีประมาณสี่ร้อยโรง ทุกโรงก็มีชะตากรรมเดียวกันก็คือการตุนทรัพย์ในการ <coughs> บำรุงรักษา เรื่องโดยเฉพาะอัตราของเงินเดือนของครูบุคลากร ที่มาทำการเรียนการสอนในโรงเรียนตรงนั้นก็ขอฝากสื่อมวลชนตรงนี้ด้วย
สามเณรของเราเนี่ยก็จะเป็น เรียกว่า เป็นสามเณรทั้งหมดไม่มีญาติโยมด้านนอกมาเรียนมาเรียนร่วมด้วย แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเรียนแค่ทางธรรมญาติโยมหลายคนหลายท่านเนี่ยเมื่อพูดถึงโรงเรียนที่พระเณรเรียนเนี่ยโยมจะหมายเอาว่าเรียนแค่นักธรรมจริงๆแล้วไม่ใช่ เราเรียนด้วยกัน สามแผนกดังที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วเบื้องต้นแผนกที่หนึ่งก็คือแผนกธรรมแผนกธรรมก็คือ นักธรรมชั้นตรีชั้นโทและชั้นเอก แผนกที่สองก็คือแผนกบาลีก็คือการสอบประเรียนธรรมหนึ่งสองประเรียนธรรมสามประโยคจนถึงประเรียนธรรมเก้าประโยค สามก็คือแผนกสามัญก็คือมีวิชาสามัญที่ญาติโยมเรียนทั้งหมดนะครับเรียนทั้งหมด ส่วนหนึ่งสามเณรก็ได้จำวัดอยู่ที่นี่ โดยการดูแลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระประสิทธิโสพล เจ้าวาดวัดประสิทธิใจ เหตุผลส่วนตัว หนึ่งมีเหตุผลอยู่ประมาณสามประการ เหตุผลอย่างที่หนึ่งก็คือด้อยโอกาสในการที่จะศึกษา นี่พูด ในตัวของกระผมด้วยแล้วก็ในตัวของสามเณรหลายๆรูป คำว่าด้อยโอกาสในที่นี้ก็คือ ทางบ้านไม่พร้อมที่จะส่งศึกษาเราเรียนเพราะโยมก็เข้าใจอยู่แล้วว่าการศึกษาชั้น ระดับมัธยมเนี่ย ถ้าเป็นโรงเรียนที่ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ นี่สักหน่อยหรือว่าเป็น เรียกว่าเป็นโรงเรียนพื้นฐานโรงเรียนที่เอกชนก็ค่าใช้จ่ายมาก พูดถึงกับผมเนี่ยพ่อแม่เนี่ยทำอาชีพกรีดยาง กรีดยางเจ้าหนึ่งก็ได้สองสามร้อยบาท ได้สองสามร้อยบาทวันไหนฝนตกก็ไม่สามารถที่จะตัดได้ ก็ไม่มีเงินที่ ที่จะมาส่งเสียให้เรียนประการที่สอง ภาษาใต้เรียกว่าลูกเยอะก็คือมีบุตรในครอบครัวหลายคน นะครับผมเนี่ยเป็นพี่ชาย มีน้องสาวก็อยากจะให้น้องสาวได้เรียนเราเป็นพี่ชายมีสิทธิ์ที่จะบวชเรียนก็อยากจะบวชเรียนเพื่อจะลดหย่อนภาระของพ่อแม่เพื่อให้น้องสาวของเราได้เรียนขอเจริญพร
ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาตมา พระประสิทธิโสพล เจ้าวาดวัดประสิทธิชัย รองเจ้าคณะจังหวัดตรัง มากว่าข้อคิด ให้กับญาติโยมทั้งหลายเป็นธรรมะ เพื่อจะนำทางชีวิต ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการ ในโลกของความเป็นจริง ในโลกของสังคมปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่า เราควรทำตัวอย่างไร ที่จะอยู่ในหมู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุข แต่ก็ไม่คือไม่มีความขัดแย้งกันในสังคม หลักธรรมข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ก็เรียกว่า หลักธรรมสังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าธรรมะ เป็นเครื่องกรองใจของกันและกันให้อยู่รอดปลอดภัยในชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องหวาดระแวงต่อกัน เริ่มต้นแต่โอบอ้อมมารี โอบอ้อมมารีมาจากคำไหน มาจากคำว่าทาน หรือว่าการให้ การให้ในที่นี้เราหมายถึงการให้กำลังใจ ให้อภัยทาน ให้ข้อคิดที่ดีต่อกัน ให้ความรัก ทางด้านจิตใจให้ความรักทางสังคม เป็นสิ่งสำคัญมากว่าสังคมเราอยู่ได้เพราะโอบอ้อมมารีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนศาลาหลังนี้ ถ้าพูดกันไปแล้วต้องโอบอ้อมมารีกัน มีเสาโดเดเป็นศาลาไม่ได้ ต้องมีหลังคาหลังคาก็อยู่ไม่ได้ถ้าขาดคานขาดกรอน ขาดเครื่องประกอบอย่างอื่น คนในสังคมก็เช่นเดียวกัน ต้องช่วยเหลือกัน มีอะไรก็มีทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกัน ถ้าเรามีความสุขอยู่คนเดียวคนอื่นมีความทุกข์ ถ้าท่านจะมีความทุกข์ได้ความสุขได้อย่างไร อันนี้ก็เรียกว่าโอบอ้อมมารีตัวที่สองวจีไพเราะ พูดจาจะเนาะเพราะพริ้ง แต่ว่าไม่ไม่ใช่พูดเอาใจ แต่พูดให้กำลังใจ พูดให้ความรักพูดให้ข้อคิด แนะนำ เราแนะนำใครก็แล้วแต่ ใช้วาจาที่สุภาพเรียบร้อย มีประโยชน์พูดแล้วจริงจัง เป็นที่รักของผู้ฟัง อันนี้ก็วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนเราถ้ามีดีแล้ว มีเงินมีทองแล้ว เพื่อนบ้านของเราเนี่ยตกทุกข์ได้ยาก เราควรจะทำอย่างไร ดูเฉยๆนั่นเหรอ หรือว่าจะทำยังไงสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องช่วยเหลือ ช่วยเหลือวัตถุก็ได้ บอกวิธีการในการที่จะหาเงินหาทองมาก็ได้ หรือถ้า ชุมชนมีปัญหาเดือดร้อนมีความต้องการมีความประสงค์ที่ช่วยเหลือชุมชน คนในชุมชนของเราที่เราอยู่ด้วยกัน เจ็บไข้ไม่สบายกลางค่ำกลางคืนถ้าเรามีรถมีราหมอไม่มาเราสามารถที่จะ สงเคราะห์เขานำไปส่งโรงพยาบาล หรือคนใกล้จะตายหรือ เราจะทำยังไงเราก็ไปดูแลให้กำลังใจกับคนที่มีชีวิตอยู่ ให้คนได้รู้ว่าเขานั้นในโลกนี้ไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนรักมีคนนับถือมีคนให้กำลังใจเขาพอสมควร เขาเรียกว่าสงเคราะห์ชุมชน สุดท้ายวางตนพอเหมาะพอควร หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ไม่ข่มเหงคนอื่นเรารวยเราก็ไม่อวดรวยเราจนเราก็ไม่หยิ่ง อันนี้สำคัญมาก ปัจจุบันนี้ไม่ยอมรับกันไม่ค่อยได้ ถ้าใครรวยเราจะอิจฉา แต่ใครจนเราก็จะดูหมิ่นเหยียบหยามเขา เพราะนั้นพุทธศาสนาสอนว่าให้วางตนพอเหมาะกับสถานการณ์ให้วางตนพอเหมาะกับในสังคม ในพวกเพื่อนฝูงทำยังไงก็รู้ว่า เราไม่หยิ่งไอ้ก็รู้ว่าเรามีน้ำใจกับเขา อาตมาว่าธรรมะทั้งสี่ข้อนี้ก็เรียกว่าธรรมะคล้องใจของกันและกันในสังคม ให้เราอยู่อย่างมีความสุข เราไม่ต้องแข่งแย่งไม่ต้องแข่งดี แต่เราก็แย่งกันทำความดีได้ เพื่อที่จะสังคมของเรานี่ให้มันมีดีขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนอยู่ในสังคมคิดว่า ถ้าก็ดีแล้วเป็นมาตรฐานของชีวิตเรา เราก็ทำให้ดีเหมือนเขาด้วย หรือใครที่มี ทรัพย์สมบัติดีอยู่เราก็แนะนำว่าทำไมก็หาทรัพย์สมบัติได้ง่าย ก็ต้องมีวิธีการเราก็ต้องเรียนแบบ เรียนแบบสิ่งที่ดีๆอาตมาคิดว่าทุกคนจะดีหมดเลย เด็กในบ้านเห็นพ่อแม่พูดดี อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าเด็กๆลูกหลานก็จะพูดดีด้วย เพราะพ่อแม่เป็นบรรทัดฐานของชีวิตของลูกๆ เพราะฉะนั้นธรรมะข้อนี้แหละ ที่เราจะอยู่ ได้อย่างมีความสุข อยู่ได้ อย่างปรองดองอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันขอเจริญพร
มีโอกาสมาในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ ก็อย่าลืมค่ะมาสักการะบูชามาเที่ยวชม แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจของพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ กับวัดประสิทธิชัย แล้วก็มาสักการะบูชาค่ะ เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มีความสำคัญของที่นี่นั่นก็คือหลวงพ่อวัน มาที่นี่ถ้าท่านไม่ได้มาสักการะหลวงพ่อวัน ถือว่ามาไม่ถึงเมืองตรังค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวในวันนี้ค่ะที่พี่ซ่อนนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักอีกหนึ่งสถานที่พระพุทธศาสนาของจังหวัดตรังนั่นก็คือวัดประสิทธิชัย ครั้งต่อไปนั้นค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพื้นที่ไหน ไปรู้จักวัดไหนแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องราวหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับประเด็นอะไรนั้น ต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้า วันนี้ค่ะพี่ส้นขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของวัดประสิทธิชัยในพื้นที่จังหวัดตรังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ